อย่างพ่ออย่างแม่เราเพิ่นวางพื้นฐานไว้เฮาดี เพิ่นพาเฮาเฮ็ดเฮาสร้างพาเฮาค้าขายตั้งแต่น้อยเนาะตั้งแต่นิลุยน้อยๆนี่ทุกข์ยากลำบากเด้อสวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะพี่น้องคะเจอกันกับนิลุยชาแนลคือเก่าคือเดิมอยู่บ้านสวนนิลุยชาแนลจ้า บ้านกะกำลังเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะเสร็จเป็นบางอันนะคะเสร็จกระเบื้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาพี่น้องเข้าไปเพราะว่าตอนนี้ยังหกอยู่เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาพี่น้องเข้าไปเบิงแต่ว่าวันนี้สร้างอันอันสั่งพนักงานอ่าบ้านสวนคือพี่เขยอ่านั่นนะคะ เบิกที่ให้พี่น้องขาเพราะว่านิลุยจะอ่าเปลี่ยนเป็นอันหม่องที่เลี้ยงงัวโดยตรงเลยคือหม่องที่แข่งกีฬาเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคือทำอะไรไว้บ้างทำแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็ทำเป็นแปลนอะไรยังไงบ้าง ตรงไหนจะทำอะไรสร้างอะไรเพิ่มบ้างนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวนิลุยจะพาพี่น้องไปเบิงลงไปชมบ้านสวนนะคะว่าจะพัฒนาไปเป็นอะไรไปเป็นฟาร์มจะไปเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปกันเลยค่ะ
อุ้ย <laughs> ไม่สนาม
ก็ยิ้มมึงสัน
เอายิ้มแย้ม
ยิ้มไหมกันอ่ะหนึ่งสองสาม
ไป
นี่นะครับพี่น้องคะมุมนี้กระเจ้าดินมาเทเด้เสียดคู่ขึ้นอีกโครงการบ่แล้วเป็นเมลี่เอ้ยอันมองนี้กะสีเทแล้วก็เฮ็ดคู่ขึ้น เพราะว่าสีเฮ็ดคอกงัวใส่หนีอีกนะคะคอกวัวก็จะเป็นเฮ็ดเฮ็ดกลางมองเต้นนี่แหละเพราะว่ามืออื่นเพิ่นสิว่าใหญ่เต้นออกให้แฟนเมลี่จะมาใหญ่เต้นแล้วนะคะ
ผู้ใด
แฟนเมลี่
ไผล่ะ
กับแฟนสร้างน่ะล่ะ
เออเออเออ
ใหญ่เต้นออกให้บางกะสิเฮ็ดตรงกลางเป็นคอกงัวแต่ว่าเฟี้ยงกับสีไว้หมองเก่าแต่ว่ากลางเป็นคอกงัวแบบเศร้าโฮมแต่ว่ากากแดดกับสีออกมานี่กับสีเฮ็ดฟังพูดกับเป็นแดดมองนี่จะเป็นสองคอกจะทำเพิ่มแล้วก็จะซื้อวัวมาเพิ่มนะคะพี่น้องขาแล้วก็ข้างล่างก็จะทำเบิกออกปลูกหญ้าเป็นที่ถาวรเลย เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันค่ะ นี่พี่น้องคะแต่ก่อนมันเป็นขั้นแท่หน้า เป็นขั้นแท่หน้าคู่โค้งไปผุนแมนเบิร์ดมันบอถ้าพี่น้องสังเกตตอนเล่นกีฬาก็สิเห็นว่าเป็นขั้นแท่หน้าเด้พี่น้องคะบานนี่ลุยกับโลคันแท่ออกแล้วแล้วก็เอาดินไปถมหม่องพื้นที่มันต่ำคือพี่กายนี่เฮ็ดเข่าเครื่องนึงแล้วก็ปลูกหญ้าเครื่องนึงมันบ่สำเร็จเพราะว่าหม่องลุ่มหม่องหยังน่ะคือน้ำมันขังแล้วก็มันเฮ็ดให้หญ้าเฮาตาย บาดที่นี่นี่ลุยกันเลยแปลนออกเบิด เราจะปลูกหญ้าเบิดนี่นะคะมองนี่ กสิเฮ็ดขึ้นเป็นอ่า โรงเรียนเป็นโรงเรียนบ่แม่นว่าโรงเรียนเรียนหนังสือเด้อ เป็นโรงขึ้นแบบว่าให้งัวมาเซาโฮมนำเฮ็ดเป็นโฮมเฮ็ดเป็นอาคารให้อยู่ยามฝนตกก็อยู่ในนี่จังซี่นะยามแดดก็อยู่ในนี่ตอนเวลาปล่อยเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าปล่อยฝนตกยามใดจังซี่นะก็ให้มันลี้โฮมอยู่ในนี่นะคะพี่น้องขาแล้วก็ถ้าปกติเฮาก็เอาใส่คอกไว้เนาะ แปลนเป็นที่นะคะแล้วก็ มีฝั่งนู้นจะปลูกหญ้าแพงโกล่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะเมลี่มาขึ้น ตัดก่อน ค่ะพี่น้องคะมุมนี้ก็สีฟังทั้งนี้ มันจะเป็นพื้นที่คือไฮหน้ามันจะลุบเนี่ยจักหน่อยลุบนี่คือว่า มันคอยมันต่ำนะคะมันจะเป็นทางน้ำไหลออกคือมุมนั่น บานนี่ลุยกันเลยเบิก เบิกคันแท่หน้าออกคือกันฟังนี่แต่ว่าทางลุบๆนี่จะปลูกแพงโกล่าปลูกหญ้าแพงโกล่านะคะแพงโกล่าแพงโกล่าก็จะพื้นที่นี่ก็จะเป็นเป็นแพงโกล่าเบิดแต่ว่าเริ่มต้นจะปลูกนี่ซะก่อน พี่น้องสิปลูกฝั่งนี้ก่อนนะคะปลูกเป็นแพงโกล่า เพราะว่าหญ้าแพงโกล่านี่ย่ามน้ำโหง มันก็บ่ตาย ย่ามน้ำหลายน้ำท่วมก็บ่ตาย มันก็จะลอยขึ้นน้ำน้ำแล้วก็ย่ามแล้งมันก็บ่ตาย มันก็สิเกิดใหม่อยู่ของมันอย่างสั่นละเพราะว่าหญ้าแพงโกล่าและก็หญ้าหวายขาวนี่จะเป็นพืชที่ทนน้ำ ทนแล้งนะคะไม่ตายนะคะก็เลยนี่ละสิปลูกหญ้าแพงโกล่าล่ะก็ก็จะมีหญ้าหวายขาวแหน่แซมๆจักหน่อยล่ะก็เดินนี่ก็ เอาไว้ถ้าเปิดวงไว้เล่นกีฬาของทีมงานได้คือเก่านะคะแต่ต่อไปก็สิเป็นหญ้า เป็นหญ้าแพงโกล่าก็สิแล่นง่ายขึ้น อาจจะมาเป็นเฟี้ยงได้พี่น้องขานี่ละก็คือวางอนาคตไว้นะคะ เข่าเป็นบางคนว่าหน้าเข่าก็ดีเด้เข่าก็สวยคือเฮามีหน้าอยู่หน้าก็เฮ็ดทงใหม่เฮ็ดพ่อกินกับพ่อจังสินะครับเพราะว่าเฮ็ดหน้าน่ะขายอ่ะให้ไปเลยสองปีงัวนี่ สมมุติว่าออกลูกปีต่อปีแล้วก็หน้าสามปีจังสีได้ซ้ำขายงัวตัวหนึ่งแต่วัวมันออกลูกทุกปีนะสามปีจังสีได้ซ้ำขายงัวตัวหนึ่งเด้อหน้า แต่งัวออกลูกทุกปีได้ขายทุกปีนะคะ เป็นความคิดของใครของมันเนาะเป็นความคิดการวางแผนชีวิตของใครของมันอ่าการวางแผนกับชีวิตก็อาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของนิลุย เป็นความคิดของนิลุยที่อยากสร้างขึ้นนะคะ เพื่อว่าอนาคตครอบครัวก็จะได้มาต่อยอด คือบ่ต้องเฮ็ดอีหยังอีก คือจะวางแผนไว้ให้แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ถึงวันไหนเนาะ ร่างกายมันก็ไม่แข็งแรงเนาะพี่น้องเขาก็เลยอยากวางแผนอนาคตไว้ให้ครอบครัวไว้ให้คนที่เขาฮักอยู่ต่อได้แบบสำบายจังซี้นะ ก็อาจจะแบบว่าต่อไปก็อาจจะเหมือนอย่างเมลี่ หาเงินได้ก็นี่ลุยอาจจะให้เมลี่ออม ออมแล้วก็เป็นวัวให้หนึ่งแม่จังซี้นะใครกลัวใส่เหรียญใส่หัว ต่อไปสิเมลี่นี่ก็สิให้มีคือกัน เอาอยู่บ่
เอาซื้อไว้ให้ก่อนแหน่ตัวหนึ่ง
ต่อไปมันออกลูกก็จะให้ออมไว้ ออมเงินไว้ พอเสร็จแล้วก็จะให้หนึ่งแม่ พ่อสัวสิเศร้าทำงานกับนิลุยสัวสิไปอยู่บ้านก็อาจจะมีสองสามก็ว่ากันไปก็ไปเริ่มต้นชีวิตได้เลย
สิซื้องัว
ออมไว้มันก็เป็นเงินเก็บของเราใครกว่าสิเด่นนู่นนี่นั่นใครกว่าสิไปเล่นใส่ชีวิต เพราะว่าแก่แล้วนะเมลี่สามสิบแล้วนะคะสามสิบเอ็ดสามสิบสองแล้ว ก็อยากให้มีอนาคต อยากให้มีงัวอยากให้มีหยังไว้พื้นฐานวางพื้นฐานชีวิตไว้นะคะ นี่ล่ะพี่น้องคือ ถ้าเราวางพื้นฐานดี อย่างพ่ออย่างแม่เรา เพิ่นวางพื้นฐานไว้เฮาดี เพิ่นพาเฮาเฮ็ดเฮาสร้างพาเฮาค้าขายตั้งแต่น้อยเนาะตั้งแต่นิลุยน้อยๆนี่ ทุกข์ยากลำบากเด้อไปหาขายผักขายมีมัดละบาท มัดละห้าสิบตังค์ก็มี มัดละบาทไปส่งตลาดที่ตักแตกไปตีสองตีสามไปหาแง่ไข่มดแดงขายพ่อแม่พาไปกับไป คือพ่อแม่ไม่พาลำบากแต่หน่อยเขาก็เลยหูจักว่าความลำบากอ่ะ มันเป็นยังไง ตอนนี้เราพอมีทางหาแล้ว อยากให้พ่อให้แม่สบายแล้ว เราก็อยากวางพื้นฐานไว้ อยากอยากวางพื้นฐานไว้อยากให้คนรอบข้างเฮาได้มีคือกัน จะได้ต่อไปอนาคตจะได้ไม่ลำบากนะคะก็โอเคค่ะพี่น้องคะใครว่างมาดูงานกับนิลุยได้นะคะ เอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ